รีวิวหูฟังไร้สายตัดเสียงรบกวนที่ครบเครื่องที่สุด Sony WF-1000XM5 ค่ะ จะมาลองใช้ตามสถานการณ์จริงว่าไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่า
พอปิดปุ๊บ อันนี้ไม่ได้ยินอุ้ยรู้สึกดี
กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับหูฟังไร้สายจาก Sony หลังจากที่เขาไม่ได้ออกมานานถึง 2 ปี เขาบอกว่ารอบนี้เป็นหูฟัง noise cancelling ที่ดีที่สุดแล้วเขาก็พัฒนาไมค์มามากกว่าเดิมแบบเยอะมาก ซึ่งเรื่องสเปคเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอรู้พอเห็นและขอไม่เล่าแล้วกันนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะมาลองใช้ตามสถานการณ์จริงว่าไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆแล้วเนี่ยมัน work จริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งสถานการณ์หลักๆที่จะลองเนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่ข้างถนนแบบเสียงดังๆ กับอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวจะลองนั่งทำงานสวยๆในออฟฟิศให้ค่ะไปดูกัน
ตอนนี้อยู่ข้างถนนซึ่งเสียงดังมากงั้นเราก็มาลองใส่กันเลยใส่ปุ๊บตอนนี้เราไม่ได้เปิด Active Noise Cancelling อยู่ขอกดหนึ่งทีแบบ ก็เนี่ยน่าจะเปิด Active Noise Cancelling อยู่นะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความตึบแบบตึบขนาดนั้นอะยังหรือเพราะว่าอะไรเราอยู่ริมถนนปะเขาก็เลยทำให้เราได้ยินเสียงถนนอยู่
ดูออกว่า
ว่า
ไม่อยากพูดเสียงดัง
ไม่อยากพูดเสียงดังเพราะไม่รู้แล้วว่าระดับเสียงของตัวเองตอนเนี้ยมันดังแค่ไหนถ้าจะพูด ซึ่งที่ใหม่บอกไปนะทุกคนว่าเราอยู่ข้างถนนแล้วยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่เป็นเพราะว่าเขามีอันนี้ Adaptive Sound Control นะคะ ที่เขาจะแบบตรวจจับว่าเฮ้ยตอนนี้เรานั่งอยู่นิ่งๆ หรือว่าเราเดินอยู่ ถ้าเราเดินอยู่เนี่ยเขาก็จะเปิดเสียงรอบข้างให้เราประมาณ 20 เดซิเบลเพื่อเป็นความปลอดภัยของเราเผื่อเราเดินข้ามถนนไปเจอคนบีบแตรเราจะได้ระวังตัวได้ แต่ถ้าคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะ noise cancelling เลยเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาปรับได้ตรง sound นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกว่าอยากจะฟังโหมดไหนเดี๋ยวใหม่จะลองเปิดแบบ noise cancelling ดูว่ามันจะแบบแตกต่างจากเดิมแค่ไหน อันนี้ไม่ได้เปิดเพลงนะพอปิดปุ๊บ ได้ยินแต่เสียงรถอย่างเงี้ยไม่ได้ยินอ่ะลองเปิดเพลงได้ยินเสียงแต่พอเปิดเพลงอะเราไม่ได้ยิน แต่ถ้าไม่เปิดเพลงอะได้ยิน
รถเมล์มารถเมล์มาแล้ว
รถไม่มารถไม่มา อันนี้ไม่ได้ยินอุ้ยรู้สึกดี รู้สึกว่าถนนประเทศไทยเงียบมาก ขับรถก็ได้เงียบเหมือนคนเดิน ไม่เหมือนขับรถอยู่มันโลกนี้ถูกปลดปล่อยแล้ว อะไรกันวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเวลาเปิดเพลงแล้วมันไม่ได้ยินอ่ะขอเปิดเพลงแบบอันนี้ ถ้ามี ambient อาจจะได้ยินแล้วจะได้ยินแบบกึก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 แต่พอ active noise cancelling ปุ๊บก็คือไม่ได้ยินนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องเปิดเพลงไปด้วย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เขามีนะทุกคนเขาชื่อว่า speak to chat ข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เราใส่หูฟังอาจจะฟังเพลงอยู่แล้วแบบนั่งทำงานมีคนรอบข้างมาคุยกับเราแล้วแค่เราเอ๊ะพูดออกไปหนึ่งประโยคอ่ะเขาก็จะตัดเสียงเพลงให้แล้วก็ปิด active noise cancelling ให้เราก็จะได้ยินเสียงคนรอบข้างแล้วก็ ได้คุยกับเขาเลย แต่ว่ามันก็อาจจะมีนิดนึงนะคะถ้าใครที่แบบชอบฟังเพลงเราร้องเพลงไปด้วยบางทีแบบเราอยากจะฮัมเพลงตามเขาคิดว่าเราจะพูดไงเขาก็จะแบบปิดเพลงของเราแล้วก็เปิดเสียงรอบข้างให้กับเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้งานโหมดนี้แล้วชอบร้องเพลงก็เข้าไปปิด Speak to Chat ในแอปได้ง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นจะทดสอบว่าถ้าไปยืนอยู่ข้างถนนเราไปคุยกับปลายสายปลายสายจะได้ยินเสียงไปดังมากแค่ไหนเพราะว่าเราจะลองพูดด้วยน้ำเสียงปกติดูก่อน
พูดแบบปกติอะพูดแบบประมาณนี้ สมมติว่าเราถ่ายคลิปกันอยู่วันนี้อากาศดีนะคะ ไฟแดงเนี่ย 42วิเดี๋ยวมันจะเหลือ 40 วิแล้ว
รู้สึกว่าตัวเองพูดดังไหมอ่ะ
ถ้าถามว่าพูดดังไหมให้ทุกคนลองจินตนาการว่ากำลังเมาส์กับเพื่อนแบบมี inner อะมันคือระดับเสียงนั้นมันไม่ใช่ระดับเสียงว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่อันนี้ใช่เสียงปกติใช่ปะ
เรามาลองอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องทำงานนั่งอยู่ในห้องประชุม เอาจริงนะเสียงในห้องทำงานอะมันก็จะเบาน้อยกว่าข้างนอกอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีเสียงแบบคีย์บอร์ดของเพื่อนร่วมงาน เสียงพูดคุย หรือว่าการทำความสะอาดการดูดฝุ่นต่างๆ มาดูกันว่าไมค์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง
ขอบรรยากาศเลยค่ะเอาความวุ่นวาย ก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะคะ แล้วลองมาดูว่าถ้าเป็นไมค์จากตัวคอมพิวเตอร์ของเราเลย อ่ะมีความต่างไหมคะเสียงว่ามีความแตกต่างไหมคะ เสียงรอบข้างมันดูดังขึ้นหรือว่ามันดูน้อยลงหรือว่ามันดูเป็นยังไงคะอ่ะอันนี้ลองกลับมาเป็นไมค์แบบจาก Sony อันนี้ดูนะคะ แตกต่างไหมเอ่ย แตกต่างไหมเอ่ย
แล้วถ้าถามว่า เฮ้ยทำไมรุ่นนี้เนี่ยเขาถึงตัดเสียงรบกวนต่างๆ เราได้ดีขึ้น ได้ยินเสียงเราที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าเขาก็อัปเกรดมาให้เนอะ ตอนนี้ก็คือข้างหนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะใส่ไมค์มาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ AI แล้วก็เซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะทุกคน โดยเซ็นเซอร์ของเขาอะการทำงานก็คือเขาจะจับการสั่นของกระดูกเราอะทุกคนลองทำตามนะคะ เอามือปิดหู แล้วก็พูดจะรู้สึกว่าแบบว่ามันจะมีความสั่นๆ
มันจะมีความสั้น
ซึ่งไอความสั่นนั่นแหละไอตัวเซ็นเซอร์ของเขาจะไปจับทำให้เวลาที่เขาจะตัดเสียงใดๆออกอ่ะเขาจะดูว่าเสียงเนี้ยเกิดจากการพูดของเราไหมถ้าเกิดว่าคอเราหัวเราไม่ได้มีการสั่นเกิดขึ้นเขาก็จะรู้แล้วว่าอ่ะมันเป็นเสียงบรรยากาศรอบนอกเขาก็จะตัดเสียงเหล่านั้นออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดเขาสัมผัสได้ถึงการสั่นอ่ะเขาก็เลยจะเก็บเสียงเราไว้อยู่ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหตัดเสียงรบกวนแล้วก็ตัดไปมั่วๆตัดไปทุกสิ่งอย่างแต่ว่าเขาเอาเซ็นเซอร์กับ AI มาช่วยตรงนี้ค่ะ และข้อดีอีกอันที่ใหม่รู้สึกว่าเป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์ได้พร้อมกันทุกคน เราสามารถเชื่อมต่อหูฟังตัวนี้กับมือถือและคอมพิวเตอร์ของเราได้พร้อมกัน ซึ่งอุปกรณ์ 2 อันที่เราเชื่อมนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นค่ายเดียวกัน ทุกคนจะใช้มือถือค่ายอะไรก็ได้ ใช้โน้ตบุ๊กค่ายอะไรก็ได้ เราก็สามารถเชื่อมต่อเขาได้หมดเลยค่ะ ข้อดีคืออะไรอย่างสมมติว่าเราทำงานอยู่ในคอมใช่ปะกำลังแบบนั่งทำงานฟังเพลงอยู่อุ้ยอยู่ๆโทรศัพท์เข้าค่ะ กดรับโทรศัพท์ปุ๊บหูฟังของเราก็จะไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ให้ทันทีเราไม่ต้องมานั่งแบบ pair แล้วก็ unpair ใหม่แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไปเปลี่ยนอุปกรณ์มา หรือว่าถ้าแบบมีโทรศัพท์เข้ามาเราไม่อยากจะเอามือไปรับใช่ปะเราแบบขยักหน้าหนึ่งทีเขาก็จะรับสายให้ แต่ถ้าเราส่ายหน้าไม่เอาค่ะเขาก็จะตัดสายให้เลยก็เป็นอะไรที่แบบนางก็เลิศนะนางก็ทำได้หลายอย่าง อีกอันหนึ่งที่ใหม่ชอบก็คือใครที่เป็นสายชอบฟังเพลงบางทีอาจจะแบบเผลอไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงเข้ามีแป๊บนึงอยากจะกลับมาฟังเพลงต่อ เราก็สามารถแตะข้างซ้าย2ทีตึ๊ดๆเขาก็จะเปิดเพลงใน Spotify ให้เราแบบทัน ที ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆ ที่มันทำให้การใช้งานของเรามันง่ายมากขึ้นละกัน ต้องบอกนะว่าใหม่ชอบตั้งแต่แบบดีไซน์ของเคสเขาเลยอะถ้าใครที่เคยใช้ Mark 3 หรือว่าใช้รุ่นเก่าๆ จะรู้สึกว่าตั้งแต่ตัวเคสแล้วจะมีความใหญ่ แต่อันเนี้ยเขาทำมาในขนาดที่เล็กลงกว่าเดิมเยอะมากเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันดูเบา มันดูพกพาง่าย ซึ่งตัวเคสของเขาด้านนอกเนี่ยก็จะมีความเป็นผิว matte matte นะทุกคน แต่ว่าถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยหูฟังข้างในของเขาก็จะเป็นผิวแบบมันวาวนะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไปในหูก็รู้สึกว่ามีความ luxu มีความเรียบหรูดูดิ ขนาดเราแบบใครที่หูไม่ได้ใหญ่มากหูเล็กๆแบบใหม่อะใส่รวมๆกันไปในหูก็ไม่รู้สึกว่าเขาใหญ่ตะโกนออกมา หรือว่ารู้สึกว่าใหญ่จนใส่กับชุดไม่ได้อะอันนี้มาในขนาดที่กำลังน่ารักพอดีไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ แล้วสีที่ใหม่ใส่อยู่ก็จะเป็นสี silver นะคะ ก็จะมีความมินิมอลแต่งกับตัวสีขาวๆแบบนี้ก็น่ารักอยู่ แต่ถ้าใครที่แบบอยากจะได้หูฟังที่ดูเท่ๆมากขึ้น เขาก็มีสีดำอีกหนึ่งสีให้เพื่อนๆเลือกค่ะ และที่ใหม่ชอบที่สุดทุกคนก็คือตัวจุกหูฟังของเขานะคะ ที่รอบนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด4ไซส์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ SS S M แล้วก็ L อย่างใหม่ก็ใช้เป็น SS ก็รู้สึกว่ากำลังดีไง เป็นคนหูเล็กก็ขอบคุณนะคะ ที่ให้ไซส์เล็กใหม่มาด้วย ซึ่งอยากให้ทุกคนดูดีๆนะคะ ตัวจุกโฟมของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Memory Foam ทุกคนก็คือเวลาที่เขายัดไปในหูเราแล้วเนี่ยเขาจะปรับแต่งรูปตามรูหูเรา ข้อดีก็คือทำให้เขาสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือทำให้เวลาเราใส่อะมีความสบายมากขึ้น เพราะว่าตัวจุกหูฟังอะเปลี่ยนรูปไปตามหูเรา มันจะไม่เหมือนพลาสติกที่แบบเข้าไปแล้วก็จะอยู่รูปนี้เลยบางทีก็จะรู้สึกอึดอัดค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เคยมีปัญหาแบบว่าซื้อ in-ear มาใส่แล้วไม่ชอบรู้สึกว่าใส่แล้วมันอึดอัดใส่แล้วมันหลุดเนี่ยเหตุหลักๆ มันอาจจะเป็นเพราะจุกหูฟังไม่เข้ากับไซส์หูเรานะคะ ยังไงถ้าซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยก็อยากให้ลองดูก่อนละกันว่าไซส์ไหนที่จะเหมาะกับหูเราที่สุดเพื่อความสบายแล้วก็ความไม่หลุดระหว่างวันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ใหม่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ in-ear เหมือนกันพอรู้สึกอึดอัดแต่พอใช้รุ่นนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบนั้นนะก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากขึ้นกับการใช้งาน in-ear ค่ะ จากการทดสอบมานะคะ รวมๆแล้วกันใหม่รู้สึกว่าเรื่องเสียงก็ทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆ อย่างเรื่องแรกเนี่ยเรื่องไมค์รู้สึกว่าเขาสามารถเก็บเสียงเราได้ดีมากขึ้นนะทุกคน จากก่อนหน้านี้Mark 3นะคะที่น้องที่ออฟฟิศใช้งานอะเวลาเราประชุมเรา meeting กันได้ยินเสียงจากเขาจะรู้สึกว่าแบบจะมีความกระตุกกระตักจะได้ยินแล้วฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าน้องเขาพูดอะไรนะ แต่พอเป็นรุ่นเนี่ยจากการที่ใหม่ลอง meet ใช่ปะเสียงปลายสายที่ได้ยินเสียงใหม่อะก็ยังมีความชัดอยู่ ยังฟังออกว่าใหม่พูดว่าอะไร แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนข้างๆได้ แล้วก็ถ้าอยู่ในห้องที่เสียงไม่ได้ดังมากอ่ะเราก็สามารถพูดด้วยน้ำเสียงปกติได้ ปลายสายก็ยังจะได้ยิน ส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนที่หูเราได้ยินเองอะใหม่ก็รู้สึกว่าเขาก็อัปเกรดมาให้ในหลายๆอย่างนะ ทั้งตัว chipset ตัวไมค์ตัวจุกหูฟังก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจคนใช้งานแบบเรามากยิ่งขึ้นละกันทำให้เราสามารถใส่หูฟังเปิดโหมด noise cancelling แล้วก็ อยู่ในหูฟังเนี้ยได้ทั้งวันได้ยาวนานมากขึ้นไม่รู้สึกอึดอัดหูอื้อหรือว่าปวดหัวที่จะใส่เขาไปทั้งวันค่ะ ส่วนในเรื่องของคุณภาพเสียงนะคะ ถ้าใครเอาไปฟังเพลงเขาก็ยังสามารถรองรับเสียงคุณภาพสูงได้เหมือนเดิม แล้วเขาก็พัฒนาทั้งตัว driver แล้วก็ chipset แหละ ซึ่งจากการฟังของใหม่นะเขาสามารถแยกเสียงร้องกับเสียงเพลงได้ชัดเจน เสียงที่ฟังก็ยังมีความใสยังมีความเพราะอยู่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่แต่ละความชอบของแต่ละบุคคลเนอะแต่ถ้าใครชอบยังไงเนี่ยยังไงก็ลองไปฟังแล้วก็ลองไปปรับแต่งความชอบในแอปเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะคะว่าเช้าที่เราชาร์จมาเนี่ยเราชาร์จมาเต็ม 100%ทั้งตัวเคสแล้วก็ตัวหูฟังเนอะแต่จากการใช้งานแล้วก็ทดสอบวันนี้ของใหม่มีการแบบเก็บหูฟังเข้าๆออกๆเคส ก็เลยทำให้ตัวหูฟังยังเต็มร้อยอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเคสของเขาเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ประมาณ 83%ใหม่ก็เลยมองว่าถ้าใครที่เป็นสายใช้งานแบบใหม่ไม่ได้ฟังเพลงตลอดเวลาถอดๆเก็บๆใส่ๆอ่ะไม่มีปัญหาเรื่องแบตหมดอยู่แล้วแล้วเรื่องการชาร์จแบตเขาก็สามารถชาร์จได้แบบจะเสียบ Type C ก็ได้หรือว่าจะแปะแบบ wireless charger ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆใส่มาให้อีกด้วยนะคะ เช่น head tracking ที่แบบว่าเวลาเราฟังเสียงจะได้รู้สึกเหมือนเสียงมาจาก 360 องศาตามการหันของเรา หรือว่าจะเป็นเรื่องกันน้ำนะคะ รุ่นนี้ก็ให้มาเป็น IPX4 นะ แล้วเขาก็มีเสียงแบบ 3 มิติด้วยก็เรียกว่าให้ฟีเจอร์ต่างๆ มาแบบจัดเต็มเลย ไม่ต้องงงนะคะทุกคนทำไมอยู่เปลี่ยนชุดเพราะว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนลุคให้ทุกคนดูเนี่ยขนาดใส่ blazer เราก็รู้สึกว่าอะใส่หูฟังเข้าไปในหูก็มีความ luxu มีความเรียบหรูดูแพงขึ้นมาทันที ซึ่งหลังจากที่ใหม่เอามาใช้ไปสักพักนะทุกคนก็จะแอบเห็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆของเขาละกัน อย่างแรกเลยก็คือด้วยความที่ตัวเคสของเขาเป็นแบบผิว matte ทำให้บางทีที่เราโยนลงไปไว้ในกระเป๋านะคะ หรือกระเป๋าเราค่อนข้างสกปรกเนี่ยเขาก็อาจจะติดสีความสกปรกของเรามานิดหน่อย แต่ว่าเราก็สามารถเช็ดทำความสะอาดเขาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือถ้าใครที่ใช้อุปกรณ์ที่ของค่ายผลไม้นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาสามารถกดเปิดเสียงไมค์ให้เป็นแบบ voice isolation ได้ ซึ่งถ้าทุกคนเปิด voice isolation หูฟังเขาก็ตัดเสียงรบกวนให้เราอยู่แล้ว บางทีเนี่ยพอใช้งานร่วมกันมันก็จะตัดซ้ำตัดซ้อนตัดเยอะแยะไปหมดจนเกินไป ก็แนะนำว่าถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยไม่ต้องไปเปิด voice isolation เพิ่มเติมเพราะว่าตัวหูฟังอะสามารถจัดการเสียงรอบข้างเราได้ดีอยู่แล้วค่ะ สรุปเลยละกันถ้าถามว่า Sony WF-1000X Mark 5 เนี่ยเหมาะกับใครหมายความว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากจะได้หูฟัง in ear เป็นสายชอบหูฟัง in ear อยู่แล้วแหละ หรือว่าใครที่อยากจะเข้าในโลก in ear นะคะ อยากจะได้หูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ดี ใส่สบายไม่รู้สึกหูอื้อไม่รู้สึกหนักไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป รุ่นเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย ซึ่งราคาของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 1990 บาท ก็อยู่ใน range ของราคาหูฟังตัวท็อปอยู่แล้วแหละ แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆที่ใส่มาให้เนี่ยก็รู้สึกว่าครบแล้วก็ครอบคลุมการใช้งานค่ะ ยังไงใครดูคลิปนี้จบเนี่ยอยากได้ก็ไปลองเล่นกันที่ Sony ทุกสาขาได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยใส่อะไรหลายๆอย่างมาให้เยอะมาให้คุ้มจริง ๆ แต่ว่าเรื่องการฟังความชอบก็ต้องไปลองดูถึงจะรู้ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า วันนี้ใหม่ไปก่อนแล้วค่ะ ลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review บ๊ายบาย
ทำไมถึงใส่ blazer คะเนี่ย
ก็แค่กินกาแฟหกเอง ก็แค่งงมากว่าแก้วกาแฟก็อยู่ดีๆอยู่ก็หกเปรดลงมา
โอ้
งงว่าสามีรู้หรือเปล่า เอ๊ะโดนใครเจาะปากโดนใครเจาะปากอุ้ยรู้เยอะเยอะอยู่ <laughs>